안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับและสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวของ NMIXX กันนะครับทุกคนหลังจากที่ได้มีการประกาศออกจากวงไปนะครับของจินนี่ member ที่หลายๆคนเนี่ยรักมากๆใน NMIXX นะครับชาวเน็ตแล้วก็แฟนๆเนี่ยต่างแสดงความเสียใจเศร้าใจนะครับที่ member อย่างจินนี่เนี่ยออกจากวง NMIXX ไปและหลายคนเนี่ยรู้สึกเสียดายมากๆนะครับเพราะว่าจินนี่เองก็ train กับ JYP มานานมากๆเรียกได้ว่า 7 ปีกันเลยทีเดียวและหลายๆคนเนี่ยก็รักจินนี่มากๆแถมยังบอกด้วยว่าจินนี่เนี่ยเหมาะกับ NMIXX มากๆและ member ทุกคนใน NMIXX เนี่ยก็เหมาะกันมากๆเคมีเข้ากันมากๆถ้าหากว่าขาดใครไปหรือว่าเสียใครไปคนหนึ่งเนี่ยก็ทำใจยากมากๆเลยนะครับและในตอนนี้เองชาวเนติเซนเกาหลีนะครับได้มีการออกมาแสดงปฏิกิริยาหลังจากที่บัญชี Account Instagram ของ NMIXX นะครับได้มีการลบรูปของจินนี่ออกจาก Account NMIXX ซึ่งเป็น Account ของวงนั่นเองชาวเน็ตเกาหลีเนี่ยก็ออกมาแสดงปฏิกิริยาเชิงลบเลยนะครับสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้โดยเรื่องนี้นะครับเริ่มต้นขึ้นเมื่อแฟนๆแล้วก็ชาวเน็ตเนี่ยได้สังเกตเห็นจำนวนโพสต์ใน IG ของวง NMIXX นะครับมีจำนวนลดลงไปจากเดิมจากประมาณหลักพันกว่าๆนะครับอยู่ที่ประมาณ700กว่าเท่านั้นในตอนนี้นะครับจำนวนโพสต์ของ NMIXX เนี่ยที่เราเข้าไปดูจะมีอยู่ที่ประมาณ733 รูปนะครับหรือว่า733 โพสต์นั่นเองและล่าสุดเลยก็มีการอัพรูป member ทั้ง6คนของ NMIXX นะครับลงไปคนละ1รูปคนละ1โพสต์นะครับแต่ละคนเนี่ยก็จะมีรูปอีก member หลายๆคนเนี่ยเรียงกันไปเป็นเซตเป็นเซต6คนกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าสำหรับรูปหน้าปกหรือว่ารูปแรกเนี่ยเป็น member แยกเป็นคนๆไปนะครับซึ่งชาวเน็ตเนี่ยน่าจะได้เข้าไปดูรูปนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีการไปไล่ดูว่ารูปที่หายไปนั้นเนี่ยเป็นรูปอะไรยังไงกันบ้างและชาวเน็ตก็มาสรุปให้ฟังกันนะครับว่ารูปที่หายไปนั้นทั้งหมดเลยคือรูปที่มีจินนี่นะครับถูกลบไปจาก Instagram Account หลักของ NMIXX Official หลังจากนั้นเองเนี่ยชาวเน็ตก็เลยนำมาพูดกันต่อในชุมชนออนไลน์นะครับแล้วก็บอกว่าไม่โอเคมากๆกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้บางคนเนี่ยก็บอกว่าทำไมพวกเขายังจะต้องทำแบบนี้ด้วยมันไม่สมเหตุสมผลเลยที่จะลบรูปที่มีจินนี่ออกไปทั้งหมดบางคนก็บอกว่ามันเป็นการไม่ให้เกียรติจินนี่และมันเป็นการไม่ให้เกียรติแฟนคลับของ NMIXX เลย แต่ละคนติดตาม NMIXX มาเพราะว่า NMIXX มีทั้งหมด 7 คนแต่มาลบรูปจินนี่ออกไปแบบนี้ทำให้รู้สึกว่าพวกคุณไม่ให้เกียรติเลยสำหรับแฟนคลับที่รัก NMIXX แบบ 7 คนอีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่านี่มันมากเกินไปแล้วสำหรับการลบรูปที่มีจินนี่อยู่ซึ่งบางรูปมี member คนอื่นๆด้วยมันคือความทรงจำมันคือความสัมพันธ์ที่ดีและก็ยังมีนะครับคอมเมนต์ที่บอกว่าฉันเสียใจมากๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ รูปที่หายไปจำนวนมากเป็นรูปที่มีจินนี่อยู่ทั้งรูปเดี่ยวและรูปที่จินนี่ถ่ายกับเพื่อนๆร่วมวง ฉันรู้สึกว่าความทรงจำของ NMIXX ถูกถอดออกไป ถูกลบออกไป และพวกเราก็เสียใจมากๆ ยังมีคอมเมนต์อีกมากมายเลยนะครับที่ออกมาพูดถึงกันหลายๆคนเนี่ยแสดงความไม่พอใจเป็นอย่างมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ ซึ่งการลบรูปที่มีจินนี่ไปเนี่ยก็ส่งผลต่อจิตใจของแฟนคลับที่ติดตาม NMIXX มาตั้งแต่ pre debut มาจนถึงเดบิวต์วันแรกจนมาถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยรัก NMIXX ในแบบที่มี 7 คน แต่ว่าก็จะสนับสนุน NMIXX ต่อไปถึงแม้ว่าจะมี member 6 คนก็ตาม แต่ว่าการที่ตัดสินใจลบรูปทั้งหมดที่มีจินนี่ออกไปแบบนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้แฟนๆบางคนเนี่ยเลิกติดตามไปเลยก็ได้นะครับ จากคอมเมนต์ที่มีมาเนี่ยบางคนก็บอกว่าถ้าหากทำร้ายจิตใจกันแบบนี้เนี่ยก็ไม่อยากจะสนับสนุนต่อไปแล้ว ถึงแม้จะรักสาวๆ NMIXX มากก็ตาม แต่ในอีกมุมหนึ่งนะครับก็สามารถเข้าใจได้เหมือนกัน ในเมื่อวงต้องการจะเดินหน้าต่อไปด้วย member 6 คนนะครับก็เลยต้องมีการ reset ทุกอย่างใหม่ เพื่อเริ่มต้นใหม่ในแบบสมาชิก 6 คนของ NMIXX นะครับก็ต้องเข้าใจทางค่ายแล้วก็ต้องเข้าใจแผนต่างๆที่ทางค่ายเนี่ยได้วางไว้ด้วยนะครับ อันนี้มีชาวเน็ตเนี่ยบางส่วนออกมาพูดเหมือนกัน ว่ามันคือการจัดการของค่าย มันคือสิ่งที่จะต้องเดินหน้าต่อไปนะครับ ไม่ใช่ว่าเด็กๆแต่ละคนเนี่ยมานั่งลบรูปกันเองเท่านั้น แต่ว่าเมื่อเข้าไปดูใน IG หลักของวงแล้วนะครับ รูปที่มีจินนี่ในแบบ 7 คน 7 member เนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับ ทุกคนไม่ได้หายไปทั้งหมดขนาดนั้น หากใครที่ติดตาม IG หลักของวง NMIXX เนี่ยก็สามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ หรือว่าใครที่อยากจะเข้าไปดูก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้เลยที่ nmix_official นะครับสำหรับในคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว ใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง